สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน ทุกทุกท่าน วันนี้พี่ก็ จะพามาดู พี่เรียกเขาว่าดอกคูณฝรั่งค่ะทุกคนนะ ดอกคูณฝรั่งแต่ภาษาฝรั่งเขาก็เรียก ไอ Ærteblomster เนาะ Ærte ก็คือพวกถั่ว หรือว่าพวกถั่วเละอะไรนี้ค่ะ ถั่วเละถั่วลันเตาเนาะ และก็ blomster ก็คือดอกไม้ค่ะทุกคน เราหันไปดูกันเลยค่ะ แต่พี่เรียกว่าดอกคูณฝรั่งค่ะทุกคน นี่ค่ะ FC ดอกคูณฝรั่งของพี่ก็กำลังจะออกดอกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ออกดอกแล้วแต่กำลังจะบานค่ะทุกคน แล้วก็สวยมากค่ะปีนี้ ปีนี้สวยมาก ปีนี้ยาวด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าปีที่แล้วพี่เพิ่งปลูกค่ะ พี่เพิ่งปลูกเขาก็จะไม่สวยขนาดนี้นะคะทุกคน แต่ปีนี้นี่สวยมากค่ะ สวยแล้วก็ออกช่อแบบยาวด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ป่าดอกไม้หนึ่งนะคะทุกคน มาปลูกค่ะทุกคนนะคะ นี่ก็ประมาณ 2 ปีค่ะ เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เนาะ 2 ปี เพราะว่าดินพี่ดีอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็ปลูกอะไรก็ขึ้นนะ ขึ้นดีดีนะทุกคน ถ้าใส่ปุ๋ยเขาหน่อยนึงก็ยิ่งสวยค่ะ อันนี้คือต้นที่สองค่ะทุกคน นี่คือต้นที่สอง แล้วเราไปดูต้นแรกกันเลยค่ะทุกคน ต้นแรกอยู่ฝั่งนั้นค่ะ แต่ต้นแรกนี่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยู่ปลูกตรงหินค่ะทุกคน ปลูกตรงหิน ตรงที่มีหินเนาะ ก็เลยไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน นี่คือต้นแรกค่ะทุกคนค่ะ นี่คือต้นแรก ต้นแรกก็พี่จะปลูกหน้าบ้านเลยนะคะ เพราะว่าพี่ถือหัวเฮง โอ้ย มีน้องผึ้งด้วยค่ะทุกคน นี่ ดูน้องผึ้งของเรา ยังไม่ทันบานค่ะ ถ้าบานเต็มๆนะคะ น้องผึ้งจะมาเต็มเลยค่ะทุกคน จะมาเต็มดอกคูณของพี่เลยค่ะ นี่ ออกดอกตั้งแต่รากเลยนะคะทุกคน นี่ ยันไปนู่นเลยค่ะ ยันไปยอดเลยค่ะทุกคน ดู นี่คือต้นแรกนะคะ แล้วก็นี่ก็ต้นแรกเหมือนกัน ก็ปลูกพร้อมกันค่ะทุกคน นี่ แต่ต้นเนี้ยไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ เพราะว่าต้นเนี้ยตอนแรกเจ้าพ่อไม่รู้ เจ้าพ่อก็เลย ตัดหญ้าค่ะทุกคน นี่ เจ้าพ่อตัดหญ้า อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็คือต้นแรกเหมือนกัน เจ้าพ่อตัดหญ้าแล้วเจ้าพ่อก็ไถมาเลย แล้วก็เลยมาตัดต้นของพี่ค่ะ แล้วก็เหลือนี่ต้นจะใหญ่ค่ะ แต่ว่าเตี้ย เพราะว่าเจ้าพ่อตัดยอดออกค่ะทุกคนนะคะ นี่ก็พี่เรียกว่าเป็นต้นคูณค่ะ ที่จริงอ่ะเขาเรียกว่า Ærteblomster เนาะ เดี๋ยวพี่จะเขียนลงไปตอนที่ไปตัดต่อเนาะ เดี๋ยวพี่จะเขียนลงไปว่าเป็นภาษาของไอ้เดนมาร์กนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับดอกคูณของพี่สวยๆเนาะรอให้บานกว่านี้นะคะ ทุกคนแล้วพี่จะอัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่า พี่อยากจะอัปเดตให้ทุกคนรู้ก่อนแล้วเวลาพอถึงเวลาที่เขาแตกขึ้นมาเต็มๆเนี่ยทุกคนจะได้รู้ว่าโอ้ยมันเหมือนดอกคูณจริง ๆ นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ ทุกคน จะเหมือนดอกคูณจริง ๆ เลยนะคะ นี่ นี่ แล้วก็ปีนี้นี่ขนาดแล้งนะคะ ทุกคนแต่ว่ายอดนี่โอ้โห แบบยาวมากเนาะช่อมันยาวมากค่ะทุกคนนี่ นะคะ ทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ FC เก่าที่เข้ามาดูคลิปให้พี่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย